ทางคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษานะครับวุฒิสภาได้รับมอบชุดอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อส่งต่อให้กับโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาติดตามได้จากสกู๊ปนี้ครับ
นายศุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงาน เพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษา วุฒิสภา เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จากหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีพลอากาศเอกประจินจั่นตอง สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการด้านการสนับสนุนระบบสื่อสารสารสนเทศ และการเรียนการสอนทางไกลผ่านระบบดิจิทัล พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ จากหลากหลายหน่วยงานรวม ห้าร้อยสิบสี่ รายการ โดยทางคณะกรรมการจะนำไปมอบให้โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่ยังขาดแคลน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตนักเรียนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ในเดือนหน้าเราจะนำไปมอบให้แก่ ที่อำเภอทุ่งช้างโรงเรียนที่อำเภอทุ่งช้างซึ่งเป็นโรงเรียนในโครงการเหมือนกัน นะครับสิ่งที่เราได้รับมอบมาเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ถือว่าปัจจุบันเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะนักเรียนในโครงการซึ่งอยู่ชายขอบ ในต่างจังหวัดไกลนะครับเขาจะได้ มีโอกาสรับรู้รับทราบการเรียนการสอนในระบบ ทางไกล นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาค เครื่องคอมพิวเตอร์และสิ่งของต่างๆ เพื่อนำไปมอบให้แก่นักเรียนผู้ด้อยโอกาสซึ่งเป็นโรงเรียนอยู่ในโครงการกองทุนการศึกษา นำไปใช้ประโยชน์ เพื่อให้เด็กนั้นเขาได้มีโอกาสมีความรู้เท่าเทียมกับเด็กใน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของการศึกษาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับทางสมาชิกวุฒิสภาเลยเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาแบบนี้จึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะส่งมอบความสุขนะครับเรื่องของอุปกรณ์ในการเรียนการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์ให้กับนักเรียนนะครับได้มีโอกาสได้การได้พบกับความสุขแล้วก็การเรียนการศึกษาแบบนี้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งโครงการที่ดีที่เรานำมาฝากกันในเช้าวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ